โอเค
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับวันนี้จิตอาสาของดร.ภูชิตนั้นพยายามอยากจะส่งเสริมความเป็นคนไทยอยากส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยอยากส่งเสริมว่าเรื่องของชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ผมมายืนอยู่ณบริเวณวนอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เหตุผลสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ดร.ภูชิตต้องมาที่นี่เพราะเรามีพี่น้องเรามีครอบครัวชาวน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์และพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในวนอุทยานแห่งนี้เราจะเห็นพวกอสมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของไฟป่าเราเห็นถึงเรื่องของความผูกพันเรื่องประชาชนคนไทยทั่วประเทศทั้งเรื่องเกษตรกรรมเกษตรกรคนไทยที่ทำนาทำสวนทำไร่หรือแม้แต่จิตอาสาต่างๆนั้นกำลังจะเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องมีพรรคการเมืองดีๆเข้ามาเสนอแนะเรื่องนโยบายอย่างเชิงสร้างสรรค์พรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขห้าสิบห้านั้นมีความพร้อมรวมทั้งคณะผู้บริหารนั้นพยายามรังสรรค์ผลงานที่เป็นนโยบายของเชิงประจักษ์ให้ประชาชนไทยได้คัดสรรพรรคการเมืองดีๆสสดีๆเข้าไปบริหารจัดการประเทศบ้านเมืองตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการผลัดเปลี่ยนที่เราจะต้องนำพานโยบายดีๆนั้นเข้าไปผลักดันให้นักการเมืองหรือว่าระบบการเมืองไทยนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นพรรคไทยก้าวหน้ามีความพร้อมอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยเรามีคณะกรรมการผู้บริหารโดยเฉพาะท่านดร.วัชรพลบุษมงคลท่านเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมหรือแม้แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมวันนี้ครับที่ดร.ภูชิตมาที่นี่ในฐานะเลขาธิการพรรคไทยก้าวหน้ามีเหตุผลสำคัญครับนั่นคือจะมารณรงค์ส่งเสริมว่าเรื่องของนโยบายการปลูกป่าการสงเคราะห์เรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดของพรรคไทยก้าวหน้าสามารถผลักดันขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดการที่เรามีสักใหญ่นะครับบริเวณด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราเห็นมาหลายๆสิบปีผมเป็นเขยอุตรดิตถ์นะครับเราอยากจะเห็นการดำรงรักษาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะการดูแลพี่น้องประชาชนตลอดจนเรื่องของอสมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าตลอดจนเจ้าที่อุทยานต่างๆเราในฐานะของพรรคไทยก้าวหน้ามีความพร้อมครับเอาละครับทุกท่านครับวันที่เจ็ดจะถึงนี้นะครับเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับประชาชนคนไทยทั่วประเทศโปรดเลือกพรรคไทยก้าวหน้าเรามีทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็สสแบบแบ่งเขตนะครับที่จังหวัดสุรินทร์และก็ที่อุบลราชธานีตอนนี้ครับเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนสังคมประเทศไทยของเราในวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เช่นกันนะครับเป็นวันเลือกตั้งที่เป็นเป็นวันเลือกตั้งที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับคนไทยทั่วประเทศโปรดเลือกพรรคไทยก้าวหน้ากาหมายเลขห้าสิบห้าดร.ภูชิตและคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดพร้อมรับใช้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับไปสัมภาษณ์บุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งนั่นคือเจ้าที่ของอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่เขามีวิถีทางอย่างไรเขามีกระบวนการอย่างไรตลอดจนเราจะพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศครับวันนี้ครับจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่ดร.ภูชิตนั้นจะแบ่งปันความรู้กับคือส่วนสังคมอย่างน้อยคือน้อมนำแล้วก็ดึงศักยภาพคนไทยทั้งหมดนะฮะให้นึกถึงพรรคการเมืองดีๆสสดีๆที่จะมาขับเคลื่อนสังคมประเทศไทยของเราครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับโปรดเลือกพรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขที่ห้าสิบห้าครับแล้วทุกท่านจะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญยิ่งของชาติบ้านเมืองครับประชาเป็นสุขเพราะพรรคไทยก้าวหน้าหมายเลขห้าสิบห้าครับ